She get your crayon. สร้างความประทับใจครับผมให้เหล่า V.I.P. ไทยกันไปทั่วหน้านะครับกับสุดยอดคอนเสิร์ตโวล์ทัวร์ดับลอกของศิลปินสุดฮอตจากเกาหลีใต้หนุ่มจีดากอนั่นเองนะครับวาชานิสตาตัวจีดแห่งวง Big Bang กับจีดากอนทัวร์ต้นเทอร์ทีนโวล์ทัวร์ one of a kind in Bangkok ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่7มิถุนายนที่ผ่านมาณอิมแพคไอน่าเมืองทองธานีซึ่งงานนี้เนี่ยจีดากอนนะครับยังได้ชวนซึงลีมักเน่นหนุ่มนะครับแห่งวง Big Bang มาร่วมสนุกนะครับผมกับคอนเสิร์ตของเขาอีกด้วยและ ของหนุ่มมากความสามารถคนนี้นะครับจะมันสุดเวียงแดนกระจายขนาดไหนไปดูกันเลยดีกว่าครับ